ในการเดินเกมการเมืองระดับสูง แกนนำของเพื่อไทยโดยเฉพาะคุณภูมิธรรมเวชยชัยก็ถึงขนาดเล่นบท สยบยอมกราบการยอมยกดอกไม้ธูปเทียนใส่พานไปขอขมาพรรคก้าวไกล ท่านทั้งหลายก็จะเห็นนะครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรใหม่ๆกลุ่มหนึ่งก็จะหายไปจากจอ จะไม่ค่อยแสดงความคิดเห็น <laughs> เริ่มแล้ว จะอยู่อย่างเงียบๆ เพราะมีอะไรบางอย่างเริ่มเข้ามาประกบติดตัวเองแล้ว ความห้าวหาญ จุดยืนอุดมการณ์ที่แข็งแกร่งเข้มแข็งเนี่ย ก็เริ่มนะ เริ่ม นำจุดยืนและอุดมการณ์นั้นเก็บเข้าไว้ในลิ้นชักที่บ้านก่อน <laughs> ตอนนี้ยังไม่ไหว เก็บไว้ก่อน มาสภาผู้แทนราษฎร ด้วยใจเปิดกว้าง พร้อมรับทุกอย่าง นี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น กับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคก้าวไกลหลายๆคน นี่ต้องเตือนกันแบบตรงไปตรงมานะครับว่า ถ้าท่านหลงตำแหน่ง ท่านก็จะหลงอำนาจ พอท่านหลงอำนาจสุดท้ายแล้วท่านจะหลงเงินและท่านจะขายจิตวิญญาณ และมันก็จะเข้าสู่ขบวนการ ที่ เขากำลังทำอยู่ นั่นคือล่อหลอกด้วยผลประโยชน์ส่วนตัว ที่ผมบอกไงแผนสลายพรรคก้าวไกลนี่ล่อหลอก ล่อหลอกด้วยผลประโยชน์ส่วนตัว ความอยากกิเลสตัณหาของมนุษย์นี่แหละครับ ไม่มีอย่างอื่นหรอก เพราะเราไม่ได้ใช่พระอรหันต์เนี่ย ทุกคนก็มีโอกาสผิดพลาดได้ ล่อหลอก ในขณะที่ ระดับพื้นฐานก็คือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรถูกล่อหลอกด้วยผลประโยชน์ส่วนตัว ในการเดินเกมการเมืองระดับสูง แกนนำของเพื่อไทยโดยเฉพาะคุณภูมิธรรมเวชยชัยก็ถึงขนาดเล่นบท สยบยอมกราบการยอม ยกดอกไม้ธูปเทียน ใส่พานหาอีกแล้วมาอีกแล้ว ยอม ยกดอกไม้ธูปเทียนใส่พานไปขอขมาพรรคก้าวไกล ท่านทั้งหลายครับ คุณภูมิธรรมปีนี้นี่71นะ แต่พร้อมคุกเข่า ขอขมา พวก ที่คุณภูมิธรรมนี่ เคยพูดว่าฝันไกลถึงดวงดาวไปได้แค่ยอดมะพร้าวน่ะ ยอม ท่านทั้งหลายครับถ้ามันปกตินี่เขาไม่ทำกันหรอก เดี๋ยวคุณภูมิธรรมก็จะออกมาก็ ย้ำเรื่องขอขมาอีก เดี๋ยวอดิศรเพียงเกตปีนี้นี่70 กว่าปีแล้วนี่ ที่เคยเขียนกรเนี่ย โอ้โหกรนี้เนี่ย มันเป็นกรที่ พูดง่ายๆก็คือ สุดยอดของกรนะครับ ซึ่งก็ต้องยอมรับในว่าเขียนดีจริงๆกรนี้นี่ เกะกะระรานพรรคอื่น หวานอมขมกลืน ขยะแขยง ตบจูบลูบไล้ทิ่มแทง เหิมเกิม กำแหง ฟันน้ำนม นี่กรของพี่อดิศร เดี๋ยวพี่อดิศรก็ต้องออกมาครับ ออกมาเขียนกรเพื่อสยบยอมกราบการ ยอมขอขมา พรรคก้าวไกลที่พี่อดิศรเนี่ย เป็น คนตราหน้าพรรคก้าวไกลว่าเป็นพวกฟันน้ำนม ฟันน้ำนม อีกไม่กี่วันนะครับ เดี๋ยว แกก็ต้อง ถูก ลูกพี่แกบอกว่าเอ้าอดิศร เขียนกร สยบยอมเขาหน่อย และถึงขนาดนะครับ อย่างภาพที่ปรากฏเนี่ยอุ๊งอิ๊ง คุณหมอชลน่าน เลขาประเสริฐแล้วก็ คุณภูมิธรรมเวชยชัยลงทุนนะ เดินข้ามถนน ผ่านกำแพงเข้าไปอีกตึกหนึ่ง คือตึกเขาอยู่ติดกันนะตึกพรรค เพื่อไทยกับตึกไทยสมิตเนี่ยอยู่ข้างกัน เพราะเดี๋ยวนี้พรรคก้าวไกลนี่เขาก็ ย้าย ที่ทำการ ไม่ใช่ย้ายแบบถาวรนะครับเพราะว่าสสเยอะเขาก็เลยเอามาอยู่ที่ ตึกไทยสมิตซึ่งแต่ก่อนเป็นที่ตั้งของพรรค อนาคตใหม่ ทีนี้พออนาคตใหม่ยุบเขาก็ ไปอยู่ที่ ฝั่งธนแป๊บหนึ่งแล้วก็ไปอยู่ที่ตึกที่คุณธนาธรซื้อแถวแถวรามคำแหง เดี๋ยวนี้มัน ตึกนั้นมันคับแคบ จอดรถไม่ได้เขาก็เลยเปลี่ยน แต่ว่าที่ทำการ ตามกฎหมายยังอยู่ที่รามคำแหงนะเขาก็เปลี่ยน มาอยู่ที่ไทยซัมมิตเพราะมันกว้างสส100 กว่าคน ก็เดินไป ท่านทั้งหลายครับยอมไง สยบยอม เพื่อ ให้ได้มาในสิ่งที่ต้องการ แล้วคุณกุ้งอิงแกก็บอกว่าก็เราทำไม่สำเร็จเนี่ยเราแลนสไลด์ไม่สำเร็จเนี่ย ไม่ประสบความสำเร็จในการ หาเสียงแบบแลนสไลด์ ก็ต้องดำเนินการจัดตั้งรัฐบาลให้แข็งแรงให้สำเร็จให้ได้ก็ต้องไปขอ เสียงจากพรรคก้าวไกลนี่แหละ ท่านทั้งหลายครับ ซึ่งก็ยังไม่มีคำตอบนะ ตอนนี้ คนที่อยู่ในพรรคก้าวไกลทั้งมวลชน ทั้งตัวผู้แทนราษฎรเองก็แบ่งความคิดออกเป็นสองกลุ่ม นี่ต้องพูดกันอย่างตรงไปตรงมานะครับกลุ่มหนึ่งก็คือ โนสนโนแคร์ข้อเสนอของพรรคเพื่อไทยที่จะไปโหวตให้ คุณเศรษฐาเป็นนายกแล้วพรรค ก้าวไกล ไปเป็นฝ่ายค้าน ไม่โหวตให้ ดีที่สุดก็คือ งดออกเสียง พูดง่ายๆก็คือไม่เห็นชอบเหมือนกัน คำว่าไม่เห็นชอบนี้ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ ก็คือ มวลชน ส่วนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคก้าวไกลที่ผมบอกแล้วครับตอนนี้เขากำลังหลอกล่ออยู่ เพราะมันต้องเอา เรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมพรรค แล้วที่ประชุมพรรค วันนี้นี่ ยังยืนอยู่ในเรื่องของว่า ไม่ลงคะแนนให้กับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรค เพื่อไทย ถึงแม้ ว่านายแบกนางแบกของพรรคเพื่อไทยจะโปรปกาด้าโฆษณาชวนเชื่อว่า ถ้าก้าวไกล ไม่โหวต เลือกคุณเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรี จะได้นายกรัฐมนตรีที่ชื่ออนุทินชาญวีรกูล ไม่เลือกพี่นิด <coughs> จะได้นายกคือเสี่ยหนู <coughs> ไม่เลือกเสี่ยนิด จะได้นายกชื่อเสี่ยหนู ผมก็ตั้งคำถามง่ายๆ กับ ท่านนายแบกและนางแบกทั้งหลายนะครับ แล้วคุณอนุทินจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีได้อย่างไรถ้าพรรคเพื่อไทยไม่โหวตให้ อันนี้ผมถามจริงๆเนี่ย